กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงแต่งร้านนะคะแล้วก็ต้องต้อนรับพี่ตุ้มของเราค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มค่ะ
สวัสดีครับตูนครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ค่ะพี่ตุ้มเราจะมากินข้าวมันไก่กัน
เรียกได้ว่าเป็นอาหารจานโปรดของผมจานหนึ่งเลยนะครับ
<laughs> ต้องบอกว่าเราออกแบบร้านข้าวมันไก่น่าจะสักร้านที่3แล้วมั้งคะร้านนี้
ใช่นะครับ
เนาะ
ที่นี่เนี่ยพิเศษถือว่าเป็นข้าวมันไก่สูตรประตูน้ำนะครับ
นี
ใครที่แบบว่าผ่านไปประตูน้ำแถวแถวประตูน้ำตรงนั้นอาจจะมี4-5ร้านเลยนะครับแล้วเป็นร้านถ้าเกิดเป็นแบบแฟนๆที่แบบชอบมาทานตอนดึกๆเนี่ย
่ ใช่ ถูกแล้วก็จะอ้วนมากแต่อร่อยมากแล้วก็ต้องต่อคิวนะบางทีดึกๆอย่างเงี้ยแบบต้องไปต่อคิวหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวมันไก่ประตูน้ำเนี่ย ใช่ ตบท้ายด้วยปาท่องโก๋ตัวใหญ่ๆนะ
เออ
จิ้มกับสังขยานะครับโอ้โห
<laughs> อันนี้สูตรเดียวกันแต่ว่าคุณพันธุ์
เนี่ย แต่หยุดไม่ใช่อยู่ที่ประตูน้ำ
ใช่คุณพันธุ์เขามาเปิดอยู่แถวๆวิภาวดีค่ะพี่ตุ้ม
อ่า
ร้านของคุณพันธุ์นะคะเป็นห้องแถวสองคูหาค่ะพี่ตุ้มแล้วก็เขาอยากจะปรับปรุงให้ร้านเนี่ยมันดูสวยงาม
คือเน้นมาเลยว่าขอให้ร้านเนี่ยเป็นข้าวมันไก่ที่แบบมีเอกลักษณ์
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ไม่เหมือนคนอื่นนะครับไม่ขาวๆไม่ดูแล้วแบบว่าน่าเบื่อ
ใช่ เบื่อสีเขียวด้วยบอกมานี้บอกว่าคือเข้าใจว่าสีเขียวเป็นสีที่ดึงดูดการรับประทานอาหารสีเขียวสีส้มอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนแบบคูลๆเท่ๆอะไรเงี้ย
อ่าใช่ ครับ อ่า แล้วกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็น่าจะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ด้วยนะครั่บก็เลยอยากได้ร้านที่ดูทันสมัยนะครับ
ใช โอเคมาเรามาดูแปลนกันก่อนเลยค่ะพี่ตุ้ม
ครับ ครับเรามาเริ่มดูจาก layout plan กันครับ
ค่ะ
คุณพันธ์เนี่ยไปดูฮวงจุ้ยมาเรียบร้อยแล้วน้องตูนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการทำธุรกิจการค้าเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์พวกนี้ดูมาก่อนก็ได้แล้วก็ส่งมาก็บอกความต้องการเรามาเลยนะครับว่าอยากได้อย่างไรนะครับอันแรกนะครับของที่คุณพันธ์เนี่ยเน้นย้ำมาก็คือว่าทางเข้าด้านหน้าไม่อยากให้เข้าตรงๆเข้ามานะครับอยากให้มีแผงบังแล้วก็ให้เข้ามาทางด้านเหมือนกับว่ามีแผงบังแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับก็จะเป็นการเรียกว่ารับคนเข้ามาแต่ไม่ยอมให้เงินออกอ่ะ
อ่า ค่ะแล้วก็บอกเราเนาะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
คือกักมาเป็นถุงเงินถุงทองเลยทีเดียวนะครับส่วนที่2ก็คือว่าข้างบนเนี่ยธุรกิจเขาจะมีบันไดสำหรับขึ้นไป
ค่ะ เป็นห้องเช่า
เป็นห้องเช่านะครับตัวนี้ก็ให้ปิดให้เรียบร้อยนะครับแต่มุมหนึ่งที่เผื่อไว้สำหรับพนักงานเนี่ยมาพักอยู่ที่นี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมันเป็นมุมฉากอยู่เนี่ยแกขอให้ตัดมุมฉากนี้ออกเพื่อไม่ให้มุมฉากเนี่ย
เหลี่ยม
มันเป็นมุมที่มันเป็นแบบมีความเขาเรียกความแรงมีความแหลมคมเนี่ยอาจจะไปทำให้ความรู้สึกความสะดวกสบายของลูกค้าเวลาเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ดูไม่ค่อยเหมาะสมนักนะครับก็ให้ปัดมุมซะนะครับเราก็ตัดมุมให้ตามความต้องการของคุณพันธ์แล้วนะครับสุดท้ายนะครับก็คือตำแหน่งที่เป็นแคชเชียร์นะครับก็คือว่าเป็นตำแหน่งเก็บเงินเก็บทองก็ต้องเป็นถุงอยู่ข้างในนะครับเรียกได้ว่าทำตามความต้องการทุกอย่างคราวนี้แหละเรื่องที่ต้องตามความต้องการของร้อยเรื่องร้านมากก็คือเรื่อง
มีความแหลมคม อืม ค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ ดีไซน์
ดีไซน์ที่สวยงามนั่นเองนะครับเราเนี่ยเฟ้นหานะครับว่าเอ๊ะ
อ่า
มุมมองหรือว่าบุคลิกของร้านข้าวมันไก่เนี่ยควรจะทำยังไงดีถึงจะดูทันสมัยแล้วก็ดูไม่ซ้ำจากข้าวมันไก่เดิมๆนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามันดูโก้หรือมันดูมันทันสมัยเกินไปตูนมันก็จะทำให้
อืม ใช่แล้ว ดูเอื้อมไม่ถึง
คนรู้สึกว่าแบบน่าจะแพงหรือว่าคนอาจจะไม่กล้าเข้านะครับ
ถูก ค่ะ
อย่างแรกที่เราคิดขึ้นมาเลยก็คือว่าพื้นเนี่ยถ้าเราใช้ทำเป็นลักษณะของสีของซีเมนต์ขัดเนี่ยน่าจะทำให้ดูเป็นกันเองกันเอง
ค่ะ
คนก็จะชอบนิยมเหมือนกับว่าเอ๊ะมาดูร้านที่มันเก๋เท่ทันสมัย
อือหือ
นะครับอันที่2เนี่ยผนังนะครับเราใช้เป็นผนังแบบสังกะสีเลยตูน
ค่ะ
นะครับแต่แทนที่จะกรุให้เรียบๆตรงๆนะครับบางด้านอาจจะทำมีโค้งบ้างเล็กน้อยนะครับแต่สังกะสีที่เรากรุเนี่ยนอกจากจะเอาสังกะสีกรุไปธรรมดาแล้วเนี่ยเรายังใช้ตัวสติกเกอร์นะครับแปะเป็นลายให้เกิดลวดลายที่สวยงามนะครับเราก็จะได้บรรยากาศของผนังสังกะสีที่แตกต่างดูมีกราฟิกดูมีความเท่เก๋ที่ไม่ซ้ำแบบใคร
ค่ะ อ่า
นะครับตัวนี้พื้นผนังก็เสร็จแล้วนะครับเพดานเนี่ยปล่อยความเรียบขาวให้ทำหน้าที่ของเขาบ้างนะครับเพื่อทำให้
ค่ะ อือหือ
space เนี่ยดูสวยโดดเด่นนะครับโต๊ะล่ะน้องตูนใช้อะไรทำดี
โต๊ะเนี่ยถ้าเป็นสีหรือเป็นโต๊ะสังกะสีทั่วไปก็จะดูแบบธรรมดาเกินไป
ถูกต้องนะครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่าเขาบอกว่าโต๊ะสำหรับร้านข้าวมันไก่นะคะพี่ตุ้ม
อืม
ถ้าปกติก็ต้องเป็นโต๊ะอลูมิเนียมเหล็กๆสีแบบเงินเงินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
ซึ่งเชื่อเลยนะคะว่าคุณพันธุ์ไม่ชอบแน่นอนเราทำเป็นโต๊ะไม้ขาสีดำ
ไม่เท่ไม่เท่ ครับ
และข้างบนเนี่ย
ปิดด้วยแผ่น wafer board นะครับซึ่งเป็นแผ่นเขาเรียกว่าเป็นไม้ชิ้นเล็กๆนะครับมาอัดกันนะครับกันน้ำทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแต่ดูเท่ดูเข้ากับบุคลิกของร้านที่เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
loft ได้เป็นอย่างดี
อืมถูกต้อง
นะครับมุมด้านซ้ายนะครับทำเป็นช่องเก็บสำหรับขวดเครื่องปรุงต่างๆนะครับหรือจะใส่บิลไว้เลยก็ได้นะครับก็อาจจะทำเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดต้องการให้บริการการสั่งเช่นมีข้าวมันไก่มีน้ำซุปมีอะไรก็ให้ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็
ค่ะ อืม ขีดได้เลย
ขีดได้เลยแล้วก็มาเก็บไปนะครับเราก็จะสามารถเช็คราคาได้นะครับแล้วก็เช็คออเดอร์ได้อย่างถูกต้องแม่นยำรวดเร็วนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เราได้โต๊ะสวยๆเก้าอี้สวยๆน่านั่งแล้วนะครับเราก็มาทำให้เกิดความสวยงามในแต่ละโต๊ะให้มากขึ้นนะครับโดยการเน้นแสงสว่างจากด้านบนลงมานะครับใช้โคมไฟนะครับที่เรามักจะใช้กันตามโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งราคาจะค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ อือหือ ใช่แต่มีดีไซน์ย้ำก่อนว่ามีดีไซน์อืม
แต่มีดีไซน์ถูกต้องครับเราจะใช้โคมไฟชนิดนี้แขวนตามผนังนะครับเพื่อให้เกิดความสว่างเวลาเราซ่อมอะไหล่ซ่อมรถซ่อมท้องรถอะไรเงี้ยก็จะไปแขวนตามจุดต่างๆได้พวกโคมไฟพวกนี้เนี่ยก็หาซื้อได้ตามโฮมโปรหรือร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็สามารถซื้อหาได้นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อือหือ
ห้อยลงมาจากเพดานแทนที่จะแขวนไว้อยู่เฉยๆนะครับตรงปลายเนี่ยเราก็ห้อยน้องไก่นะครับซึ่งทำจากลูกปิงปองแล้วก็เขียนเบอร์เอาไว้เป็นเบอร์ห้องนะครับทำเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักของร้านนะครับก็จะทำให้คนเนี่ยรับรองเลยต้องมีสาวๆมาตีเล่น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะ
ไก่น่ารักทำจากลูกปิงปองนะคุณผู้ชมแล้วก็ติดหงอนไก่ติดตาติดปากอะไรเงี้ย
ใช้สกลาดสีนะครับแปะกับกาวนะครับแล้วก็สามารถเขียนเบอร์โต๊ะเก๋ๆลงไปได้นะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะเพียงเท่านี้นะคะร้านข้าวมันไก่สูตรประตูน้ำสาขา2ของคุณพันธ์สวยงามเท่
ลืมอะไรไปเปล่า
อ๋อใช่อย่างหนึ่งสำคัญที่สุดเลย
ใช่ถูกต้อง
เคาน์เตอร์แคชเชียร์
ไม่มีไม่ได้เลยนะ
ถูกต้อง
เนี่ยมีโต๊ะสวยๆมีร้านสวยๆแล้วเก็บเงินไม่อยู่ไม่ได้นะ
อันนี้ฮวงจุ้ยเลยถ้าพลาดไปคุณพันธ์แบบว่าไม่ได้เลยถูกต้องเคาน์เตอร์นี้นะคะตอนแรกพี่ตุ้มก็บอกแล้วว่าจะต้องอยู่ด้านหลังบอกใน layout แล้วแต่เราจะดีไซน์ไงให้มันเก๋ค่ะพี่ตุ้ม
ต้องต่อว่าเราแน่เลยนะครับ ถูก ครับใช้วัสดุเดียวกับ top โต๊ะเลยครับแต่ส่วนด้านหน้าของเคาน์เตอร์ซึ่งเป็นวัสดุเนี่ยควรจะต่อเนื่องกับผนังนะครับก็ใช้สังกะสีเนี่ยหุ้มเข้ามานะครับเราก็ได้เคาน์เตอร์จริงๆข้างในเป็นเคาน์เตอร์ไม้ธรรมดาก็ได้นะครับทำสูงสัก1.10
ค่ะ อืม อ่า
เมตรจะได้บังไอ้ตัวเคาน์เตอร์ไม้หน่อยหนึ่ง
แค่ปิดผิวปิดผิว ค่ะ
ก็จะทำให้เราได้เคาน์เตอร์สวยๆและเก๋เท่นะครับอย่าลืมข้างบนห้อยไฟอุตสาหกรรมนะครับเช่นกันนะครับสามารถซื้อร้านเดียวกับโคมไฟที่ห้อยจากตามโต๊ะเนี่ยนะครับก็จะมีขายนะครับคือเป็นโคมไฟที่เขาใช้กับโรงงานน่ะ
อ่า อ่า
มันก็จะเหมาะกับบรรยากาศ loft นะครับลืมไปอีกนิดนึงครับน้องตูนครับร้านถ้าเกิดจะลดความร้อนแรงของร้านบรรยากาศจะได้เย็นสบายน่านั่งก็ติดพัดลมนะครับเลือกสีดำไปตรงนี้ก็ทำให้ฝ้าเพดานสวยมากยิ่งขึ้นแล้วครับ
ค่ะ อืม นั่นแหละค่ะเสร็จสมบูรณ์นะคะสำหรับร้านข้าวมันไก่นะคะตอนนี้นะคะเราไปดูภาพบรรยากาศก่อนและหลังการออกแบบกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
สวยถูกใจเลยนะคะคุณพันธ์ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมีร้านสวยๆแบบนี้นะคะส่งความต้องการมาเลยค่ะพิมพ์ SMS นะคะชื่อของคุณพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับนะคะส่งมาที่เบอร์
ใช่แล้วครับ
4642104 ค่ะหรือว่าถ้ากำลังออนไลน์อยู่นะคะก็คลิกเลยค่ะ
ครับ
facebook.com/ ร้อย เรื่อง ร้านนะคะ ส่งมานอกจากจะได้ร้านสวยๆแล้วเรายังมีหนังสือเล่มนี้มอบให้ด้วย
ถูกต้อง ใช่แล้วครับคุณผู้ชมก็สามารถนะครับใช้ Home Buyer Guide นะครับสำหรับติดต่อซัพพลายเออร์หรือร้านค้าต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของวัสดุก่อสร้างวัสดุตกแต่งบ้านนะครับทั้งหมดได้จากหนังสือเล่มนี้เลยครับ
ค่ะ นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาดูไอเดียดีๆในการตกแต่งร้านกันนะคะกับช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะ
ครับ